สบายดีพี่น้อง สบายดี กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิตำมาม่า
ใส่
ใส่หมึก ใส่
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
โดนๆได้กินเทื่อพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนวันนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอานัวๆโลดเด้อมื้อนี้เด้อ
เอานัวๆ ว่าได้
ปลาแดกกะเน้นๆโลด
เน้นๆ ปลาแดก เป็นไดล่ะพี่น้อง อื้อหือ
ตำคันแม่นเป็นจานกะจานละ 20 30 40 พันพู้นแหละ
ครกใหญ่อยู่เนาะ
ครกใหญ่ไปเลย
พี่น้อง ยังบ่ทันตำเลยนี่ หิวแล้ว หิวแล้วแม่นบ่
หิวแล้ว ข้าวเหมาก่อน เมนูเนาะ นำหลังพี่น้อง ข้าวเหมานี่เก็บไว้ก่อน ตำลงไปพี่น้องเอ้ย
โปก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  วันนี้เราจะทำเมนูตำรวมทะเล
ตำรวมพี่น้อง แต่ว่ากุ้งเฮาหาย จักไม่รู้ไปไหน กุ้งหาย ก็เลยได้แต่ทะเลกับลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลา
พอดีพอดีเลย มะกอกพี่น้อง กอกลงไป
ใส่หวดมา
มะขาม นี่ใบอันนั้น บ่เอาได้ มันสิผิดสูตร
นี่พี่น้อง สดๆจากสวน
โอ้โห เสียงเพลงก็ลอยมาเป็นลอยเลยพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นแนวใดแหละ
หยุดก่อน
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลา แต่หมากเล่น ปลาหมากเล่นพี่น้อง
<laughs> เฮาอยากกินพี่น้อง อยากกินหยังก็ใส่ไปจ้ะพี่น้อง มะนาวลงไป อื้อหือ
ใส่ลงไปพี่น้อง
กินหยังก็ต้องใส่ลงไป น้ำปลาลงไป
ปรุงลงไปพี่น้อง
ขาดบ่ได้จ้า ปลาร้าจ้า น้ำลาย ลงไป ขาดบ่ได้อีกตัวหนึ่ง คือน้ำตาล มาจ้ะ เตรียมอีกเพียงจักจั่นหอมเสร็จแล้ว อื้อหื คลุกเคล้าให้เครื่องเขาเข้ากันพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปเลยจ้า ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย งานนี้พี่น้องต้องอยากกิน ป๊าดพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกแล้วตอนนี้ พร้อมลุยหรือยังบ่าวดาว
พร้อมแล้ว
พร้อมออกรบแล้วบ่ มาซิมบัดนี้ อื้อหือ ชิมเน้นๆ จ้ะ ดูชิมหลายพี่น้อง
น้อง มาเด้
อ พี่น้อง มาเด้อ สวัสดีป้าลุง กินตำมาม่า
ตำรวม
สบายดีพี่น้อง เปิดกล่องข้าวเข้ามาเลย หิวข้าวแล้ว เอ้า
สบายดีพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวเหนียวก่อน กินข้าว
เห็นบ่ปลา ปลาหมึก
ลูกชิ้นเหรอ เดี๋ยวตรง เดี๋ยวตรง เดี๋ยวตรง
เดี๋ยวตรง เอาเลยครับ เอาจานหน่อยจ้ะ
คือจานออกมาเลย
ที่จะจานออกมาเลยกิน
บ่อยากก็บ่กินเลย
มันกินแล้วมันแซ่บหน่อย
ก็มันคือกินดีแท้ เอ้ย ตัวกิน
จานนี้มันเยอะเลย
คือกินอยู่ผักอยู่
เด้อพี่น้องเอ้ย
กินแต่มาม่าบ่ ยุบก็ยุบบ่ได้ กินแต่จากมือเลย
มันเหี่ยกันอยู่ กิน
ปลาหมึก เดี๋ยวเหลือกินแดงนะ
อย่าเลือก กินโลดอิหยังกะ
กินนำกัน
ยุบผักยุบ มันจะง่าย มันนู่นมันเฮ็ดนะ มันหาอยู่กินแต่ปลาหมึกนะ มันหัวมันดีปะกัน
ไปกินกิโลนึงเลี้ยงบ่ไหวแล้ว กล้องเลย
ไอ้เต็มกิโลเขาเลี้ยงคือเก่า
เพิ่นมึงนู่นว่า
ใครเลี้ยง ใครเลี้ยง
แฟนเก่า แฟนเก่า
มึงบ่เลี้ยง
เลยอายุ ข้าวเลย
เสือคือมันใหญ่แค่แบบนี้
อืม
อืมจุกแรงก็
เอาจังหวะนี้
โอ้ยมาเอาบ่วงอันนี้แหละ
ก็จะ
เอาอันนี้แหละ
หมุนหลบไปน้องยากซา
มันกับผสมมือ
อืมมือลูกแล้ว
มันสวยมากครับ เจ้าเด้อหากินแต่ลูกชิ้นเบิดเลยสิถิ่มแล้วบัดนี้
เอาพี่ชอบไปเบิร์ดเดอร์เซ็นกับอิหยังก็ได้
ไอ้สิลำเจ้า
ให้เบิร์ดได้บ่ให้ลำได้
กินก่อน
อืม
ทำตุ้งนะหวานอย่าตุ้งอย่าตุ้ง
มัน
ตายก็หายเลยเด้
ซุกไว้ซุกไว้
นี่บ่กินลูกชิ้นเนาะ
อืม
มันบ่อยากอืม
ผักกับบ่กินแบบว่าเสียดายผักบุ้งนี่เลย
ยังก็บ่กิน กินแต่ต้นมันมา
ถ้ากินผักเลยดิ
อืมผักก็กินผักก็ต้องกินจังแซ่บ
อืมครับ
อืม
กินผักกะหล่ำ
กินก็ได้เนาะ
เหมือนเดิมพี่น้องเลยเพื่อเด็กๆเหมือนเดิม
สองคนทุกคนเลย เพิ่นมันเห็น
พ่อมากกับกินข้าวเที่ยงกินข้าวกับยังค่ะอยู่เที่ยงกินอยู่ข้าวอยู่เที่ยงกินกับหยัง
บ่ได้กินหรอกเดี๋ยวนะ
บ่ได้กินอะไรท้องเนี่ยประกอบ
ท้องก่อน
เลี้ยงไปพี่น้อง
ท้องมันมียังเด้อเดี๋ยวมาแตวมันกินยังได้บอก
กูชุมเพิ่นเนี่ย
อะไรอยู่
ก็เลยไม่ทำเกี่ยวก็
กินยังไง
หักความขี้ดื้อนะพี่น้อง
เล่น
ถ้าผู้ใดได้มาสัมผัสน่ะบอกเลยว่าบ่มีไผสิ
นะ
บ่มีไผสิทนได้ว่าวนี่มึนมึนเป็นมึน
ตี
วันนี้กำพองกับน้องเนยเป็นใหญ่นะจ๊ะ
เฮ้ย
เนยกับชวนจะไปหาเขียด
เดี๋ยวเพิ่นแล้วได้กินนำ
อืม
นี่
ลูกแม่จะตื่นนอน
ไอ้เข็บ
เนี่ยจะพาห้าวไปหาเขียดไปจ้ะ
หานะจ๊ะ
พี่เขียนเขาซิงหรือบ่ดูเฉย
อย่าแต่ไปสนเอาแล้ว อย่าแตก มันจะน้ำ
ๆน้องเขาเนี่ย
นั่นมันน้องนั่นมันนะ มันมีน้ำมันก็ น้องเขาก็มี
พูดพูด
มาเทียบกันนะ
มันจะยุบโดด
ถ้ามันมีถั่วลิสงลูกค่ะ มันกรุบๆนะ
เออกินนั่นแหละพ่อเอาไกลๆจาน
จุ่มเสร็จยัง
ให้ตกใจด้วยปลาหมึก
เช้านี้กินข้าวกันยังพอง โรงเรียน
มาสีผักบงนะ
มันบ่อยาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเร็วๆเนี่ย
อิ่มแล้ว มาไว้เลยหิวน้ำเลย
ทำได้มี
อยู่นอกอยู่นอกมากินอยู่นอกคุณ น้ำกูตั้งไหนเอาขึ้นมาทำเบิดอ่ะ แล้วขึ้นแต่ในนอก
น่าอิ่มนี่หรือเปล่า
มึงยาเลยบ่ เสื้อเพชรบ่เนาะ
โอเคนะ
บ่เผ็ด
เออกินกับแม่นบ่ มันขาวเลยแม่นบ่
มันกินอยู่ไหน
หวาน
กินกับมะกล้วยเนาะมันขาวให้ปั่นหนึ่งนะ
ไม่พอแล้วเนย
เมามึงพร้อม
เอาไปชอบให้มันเบิดเด้อพ่อ
คนเดียวมึง
ให้มันเบิดจาน
เบิดบ่
บานเฮ้ยเออ
เป็นของเธอแล้วบัดนี้
เพียงเธอเลยเพียงคนเดียวอย่าบังปลาลงติล่ะ เป็นยังคือยาไว้แท้
แต่ว่า
มันแซ่บนะมันอื่นบ่ อย่าแล้วพ่อ ตั้งไว้
ไม่ติดตับกัน
จับมาแน่ มันเหนียงลงมาซะก่อน
ฉันบอกมึงไงอย่าบอกเป็น
หมูแล้ว
เจ็ดลูกศิษย์มันเนาะ
หมูละซอยเพิ่น
สวัสดีพี่น้อง
เรื่องระบอก
ไปแล้ว
ลองกินมึงดูปลาหมึกน่ะ
ฮะ
บอกเลย ถ้าพ่ออย่างนั้นเขากินเป็น แต่เนยอย่างนั้นเขากินบ่เป็น กินเป็นแล้วขนม
จะคือบ่ซื้อมาม่าลาว
มาม่าไทย
ไปกินแต่มาม่าว่าลาวเวียดนะ เออ มันบ่แซ่บ
เป็นยังมาม่าเนี่ย แซ่บบ่ โอ้ย แซ่บมา ว่า
ว่าอะไรพี่น้องเอ้ย
กับอีแม่น้ำ ไอ้หมดก้อนบ่แม่ บ่หน่อย โอ้ยแม่ บ่แม่
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงไงลูก
สบายดีป้าลุง
พร้อม
เจ้าทางเดียว
สบายดีป้าลุงหน่อยไว้
สบายดีป้าลุง